ส่วนข่าวนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่า อาร์สยามด้วยนะคะที่ได้เข้ารับปริญญาตรีแล้วค่ะพร้อมเปิดใจด้วยนะคะถึงเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้โพสต์สั่งห้ามทุกคนห้ามให้คุณแม่ยืมเงินนะคะเจ้าตัวก็บอกเลยว่ายอมรับที่จะเป็นลูกอกตัญญูค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ธัญญ่า อาร์สยามด้วยนะคะที่ได้เข้าพิธีรับพระราชทานปริญญานิเทศศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตในบ่ายวันนี้ค่ะนอกจากนี้เธอยังเคลียร์ปมร้อนนะคะที่โพสต์ประกาศบอกทุกคนเลยบอกว่าห้ามให้คุณแม่ยืมเงินนะคะเธอก็บอกว่ายอมรับว่าคิดน้อยไปค่ะแต่จริงๆเนี่ยคือแค่อยากจะบอกทุกคนสำหรับใครที่แม่เป็นหนี้หรือว่าไปยืมเงินนะคะวิธีนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่คำว่าแม่คือที่สุดแล้วไม่เคยคิดจะทำลายแม่ค่ะส่วนปัญหาการเงินของแม่ขอไม่ลงรายละเอียดนะคะแค่อยากได้แม่คนเดิมกลับมาแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ